ใบเตยอยากเลี้ยงหมา วันหยุดสุดสัปดาห์ คุณพ่อคุณแม่พาใบเตยไปเที่ยวบ้านคุณย่า ที่บ้านคุณย่ามีลูกหมาหลายตัว ลูกหมาเห็นใบเตยก็เห่าบ๊อกบ๊อก แต่พอใบเตยเอาขนมให้กิน มันก็กระดิกหางดุกดิกไปมา ลูกหมาพากันเดินตามใบเตยต้อยๆ เวลาใบเตยวิ่ง มันก็วิ่ง เวลาใบเตยหยุด มันก็หยุด เวลาที่ใบเตยหกล้ม ลูกหมาก็พากันมาเลียมือเลียแก้มจนใบเตยลืมความเจ็บ แล้วหัวเราะคิกคักเพราะจั๊กจี้แทน ใบเตยชอบลูกหมาจังเลย อยากได้ลูกหมาไปเลี้ยงจัง ตอนจะกลับบ้าน ใบเตยขอคุณพ่อคุณแม่ให้เอาลูกหมาไปเลี้ยงที่บ้าน แต่คุณพ่อคุณแม่บอกว่า ไม่ได้หรอกลูก การเลี้ยงหมาสักตัวนั้น เราต้องดูแลรับผิดชอบหลายอย่าง รอให้ลูกโตกว่านี้ก่อนนะ ถ้าลูกยังอยากเลี้ยงอยู่ เราค่อยมาคุยกันอีกทีนะจ๊ะ ใบเตยรู้สึกเสียใจ ได้แต่มองดูลูกหมาน่ารักยืนกระดิกหางให้ไม่ยอมหยุด เมื่อกลับถึงบ้าน ใบเตยยังเสียใจอยู่จึงนั่งซึมที่ริมรั้ว ทันใดนั้นก็มีลิ้นเปียกๆมาเลียมือ ใบเตยตกใจหันควับไปเจอลูกหมาขนปุยสีขาวกำลังยืนกระดิกหางดุกดิกพลางเห่าบ๊อกบ๊อกอยู่อีกฟากหนึ่งของรั้ว แล้วพี่น้ำหวานซึ่งอยู่ข้างบ้านก็วิ่งมาพลางพูดว่าสำลีมาอยู่กับใบเตยนี่เอง พี่ตามหาเสียทั่วเลย พี่น้ำหวานเห็นใบเตยมองสำลีก็เอ่ยปากชวนว่าอยากมาเล่นกับสำลีไหมจ๊ะ ใบเตยรีบพยักหน้าพลางบอกว่า อยากเล่นค่ะ แต่ต้องไปขออนุญาตคุณพ่อกับคุณแม่ก่อน แล้วใบเตยก็วิ่งไปบอกคุณพ่อคุณแม่ เมื่อคุณพ่อคุณแม่อนุญาต ใบเตยจึงไปเล่นกับสำลีอย่างสนุกสนาน ใบเตยรักสำลีมาก ทุกวันหลังกลับจากโรงเรียน ใบเตยจะรีบทำการบ้านให้เสร็จ แล้วมาเล่นกับสำลี ฮิฮิ เล่นกับสำลีสนุกจังเลย วันหนึ่ง ที่บ้านของพี่น้ำหวานปิดเงียบไม่มีคนอยู่ ใบเตยลองเรียกสำลี แต่สำลีก็ไม่มา ไปไหนกันหมดนะ ใบเตยนึกสงสัย ต่อมาเป็นวันหยุด ใบเตยรีบไปที่บ้านของพี่น้ำหวานแต่เช้า พี่น้ำหวานบอกว่าสำลีไม่สบาย เลยไปหาหมอ ตอนนี้สำลีก็ยังอยู่ที่คลินิก ตอนเย็นๆถึงจะรับกลับบ้านได้ ใบเตยจึงขอตามพี่น้ำหวานไปรับสำลีด้วย ที่คลินิกมีคนพาสัตว์เลี้ยงที่ป่วยมาหาหมอมากมาย หมาตัวหนึ่งครางงืดๆดูแล้วน่าสงสารจังเลย ใบเตยคิดว่าถ้าเลี้ยงหมาแล้วหมาป่วยคงจะเศร้ามากแน่ๆ แล้วถ้าหมาตัวใหญ่จะอุ้มมันมาหาหมอไหวไหมนะ หลังจากหาหมอ อาการของสำลีก็ดีขึ้นมาก ตลอดเวลาที่ผ่านมาใบเตยเห็นว่าพี่น้ำหวานต้องดูแลสำลีหลายอย่าง ทั้งเอาข้าวให้กิน อาบน้ำ และพาไปเดินเล่นนอกบ้าน เวลาสำลีอึก็ต้องเก็บอึไปทิ้งให้เรียบร้อย ใบเตยเข้าใจแล้วว่า การเลี้ยงหมาสักตัวนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลย ถึงอย่างนั้นใบเตยก็ยังอยากเลี้ยงหมามาก ทุกวันนี้นอกจากจะไปเล่นกับสำลี ใบเตยยังช่วยพี่น้ำหวานอาบน้ำให้สำลีด้วย และถ้ามีหมาเป็นของตัวเองเมื่อไร ใบเตยตั้งใจว่าจะมีความรับผิดชอบ และดูแลหมาของตัวเองให้ดีที่สุดเลยล่ะ